สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพังสมหวังนะครับ วันนี้นะครับ พ่อควานก็จะพามา เขาเรียกว่าย่ำนานะครับ ผมย่ำนานะครับ วันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับช้างนะครับ ผมวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ช้างนะครับ ผมวันนี้เป็น เราก็เอามูลช้างนะครับ ผมนี่นะครับเห็นไหม มูลช้าง มาใส่ไว้เพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ กับนาข้าวนะครับ เพราะว่า เราย่ำเพื่อนะครับ เพื่อให้ฟางนะครับ ผมได้จมไปกับ พื้นดินนะครับ ผมได้เป็นปุ๋ยนะครับ ดีกว่าเรา อาจจะ ถ้าเราไม่ย่ำไป เวลาตอนเราทำนาหรือว่าเราไถนะครับ มันก็ไถยากนะ วันนี้ก็เราก็จะมาย่ำนานะครับ เดี๋ยวไปดูตอนประกอบเสร็จนะครับ ผมวันนี้ก็นี่นะครับ อุปกรณ์เรานะครับ ผม นะครับ ผมอยู่ข้างหลังรถนะครับ ผม เดี๋ยวไปดูตอนที่ลงนากันนะครับ ไปกันเลยครับผม
เดี๋ยวลงไปดู ไปเลยนะครับ เราปัดทางไหนดี
ก็ตอนนี้ก็นะครับย่ำนาเกือบเสร็จแล้วนะครับ ผม แต่ยังไม่เสร็จนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันนะครับ เราก็เดินกลับบ้านนะครับ ผมเพราะว่าไม่ไกลนะครับ <laughs> นี่นะครับ เดินกับพี่สกาย สกายได้จับปลาได้กี่ตัว อุ้ยปลาช่อนนะครับปลาช่อนเยอะมากเลยนะครับ ปลาช่อนย่ำไปด้วยจับปลาช่อนไปด้วยนะครับ สนุกสนานมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผม มากลับบ้านแล้วไป เดินออกกำลังกายนะครับผมเดินกลับบ้าน กลับไปนี้ก็อาจจะเอาสมหวังไปลงเล่นน้ำมูลสักหน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ พรุ่งนี้ก็จะไปโรงเรียนแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้ว <laughs> ก็นะครับผมวันนี้ก็มีคลิปนะครับผมเพียง เท่านี้นะครับผม ให้พี่ๆแม่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกับเราช่องพังสมหวังนะครับวันนี้ก็มาย่ำนานะครับสนุกสนานนะครับได้จับปลาช่อนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีคลิปนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับผม เราช่องพังสมหวัง family นะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ